อ่ะโอเคเนาะอ่ะให้พูดถึงงานวันนี้ละกันค่ะ อ่ะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยครับเป็นยังไง
พูดถึงงานวันนี้เลยค่ะวันนี้สองคน
เริ่มเริ่มแล้วเหรอคะเนี่ย
เริ่มเลยค่ะเริ่มเลย
ครับก็งานวันนี้นะครับสำหรับเอ่อติด Trend Fest ครับผมของทาง
ติด TrendFest
Honda ครับก็จะรวมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแฟชั่นอะไรต่างๆทั้งหมดเพราะว่าจริงๆ
แฟชั่น
Honda ก็มีทั้งตัว Scoopy แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ
ก็คืออะไร
เออ
รู้มั้ยหรือเปล่าเนี่ย
อีกตัวหนึงคือ Scoopy เนี่ยจะเป็นแฟชั่นอีกตัวหนึงจะเป็นแบบตัวมินิมอลเออ
อ่า
อ่า
เออความพิเศษมันเป็นอะไรยัง
เออเกษตร
ฮะ
ไงครับ
ความพิเศษใช่ไหมครับพูดถึง
ครับ
Color Culture ก่อนละกัน
อ่า
ขายของก่อนอ่ะก็ได้มีทางการ collab ครับผม Color Culture กับทาง Honda นะครับก็จะเป็นออกคอลเลกชันพิเศษทั้งสองลายเลยก็คือเป็นตัวแฟชั่นนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เป็นมินิมอลด้วยครับผมมีทั้งเสื้อแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็สามารถติดตามแล้วก็เอ่อ
ครับ
ชอนขยับเข้าไปนั่งได้
ติดตามตัวมอเตอร์ไซค์แล้วก็คอลเลกชันนี้ได้นะครับผมทางกับทาง Honda ครับ
ครับ
บิวกิ้นครับ
มีมุมถ่ายรูปต่างๆ
มีมุมถ่ายรูป
ก็มีมุมถ่ายรูปมากมายเลยเนาะติด
ด้วย
TrendFest แบบมีบูธเล็กๆน้อยๆเนาะมันก็จะเป็นแบบอย่างที่พี่บอกในเรื่องของแฟชั่นแล้วก็อะไรที่มันแบบ
ครับ คือจริงๆแบบเหมือนเหมือนแบบเออ trendy ใช่
trendy มีความแบบไลฟ์สไตล์อะไรอย่างงี้ผมว่ามันก็เหมาะกับคนยุคใหม่
อืมเหมือนแบบทาง
คนยุคใหม่
Honda เนี่ยเขารับเขาแบบมัดรวมเทรนด์ต่างๆเนี่ยมาไว้ในนี้ครบจบที่เดียวแน่นอน
ครับ ถูกต้องครับ
อ่ะอยากให้เชิญชวนว่าใครอยากมาที่นี่แบบว่ามันมีชิคๆเก๋ๆมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใครที่ อยาก เป็นคนเก๋ก็ต้องมาที่นี่นะเพราะที่นี่มันแบบเก๋แล้วก็แฟชั่นอย่างพีพีก็มาเปิดบูธ Color Culture กันใครว่างก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับ
ครับครับยังไงก็ฝากเอ่องานติด Trend Fest นะครับของทาง Honda ไว้ด้วยนะครับก็สามารถมากันได้ที่นี่นะครับผมสยามสแควร์ครับ
ครับ
คือแล้วนอกจากสยามสแควร์แล้วมันมีที่ไหนอีกต่างจังหวัดหลายๆ
เดี๋ยว
อ่า
ที่เลยนะฝากช่วยเชิญชวน
ก็ที่จริงๆก็จะ move ไปหลายๆที่ครับผมก็อีกที่หนึ่งของเราก็จะเป็นที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
ครับผมอาทิตย์หน้าครับ
ใช่ครับ แล้วก็ที่จังหวัดอื่นๆก็ยังมีพี่ๆศิลปินคนอื่นมาอีก
อ่ะ
ใช่ครับ
แบบมากมายหลากหลายสงขลาอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
ก็สามารถแบบว่าดูได้ในของ
มากมาย
Honda เลยใช่ไหมคะสามารถไปติดตามได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ครับผมก็ที่จริงมาดูที่นี่ก็ได้แต่ว่าทาง Honda ก็มีไลฟ์ด้วยครับผม
อ๋ออ๋อ
ถูกต้องเลยพี่พูดถูกทุกอย่างเลย
นอกจากนี้พี่พียังออกแบบแบบเสื้อเป็นคอลเลคชันพิเศษอะไรด้วยสำหรับงานนี้ครับ
ใช่ครับผมก็ที่จริงมีทางตัวตัวแบรนด์ของพี่เองที่ได้ออกแบบร่วมกับทาง
อ่า
Honda ครับ
อ่ะ
ครับ
ผมก็อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าจะมีสองลายนะครับจะเป็นตัวเป็นตัวแบบ colorful หน่อยแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น minimal หน่อย
ครับ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ที่ collaboration ด้วยครับ
ครับ
เออ
อ่ะโอเคออกงานคู่กัน
ออกงานคู่กันบ่อย
ใช่ครับ
เนาะอย่าง
เนาะช่วง
ใช่
นี้บ่อยช่วงนี้
นี้
อะไรนะ
ออกงานคู่กันบ่อย
ออกงานคู่กันบ่อย
ออกงานคู่กันบ่อยช่วงนี้
คืนดีกันแล้วไง
อ๋อ
อ่าแล้วช่วงนี้ตีกันเรื่องอะไร
อ๋อเลิศ
ฮะตีทุกวันน่ะ
อ่าผมไม่เคยนะเขาคิดว่าเราตีกันเหรอผมไม่เคยคิดอย่างนั้นส่วนใหญ่จะแบบ
อืม
เราไม่เคยตีกันเรารักกันทุกวัน
เรา
ผมว่าเราก็ ทำงานเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
เป็นช่วงแบบใกล้วาเลนไทน์ด้วยด้วยหรือเปล่าเลยเออต้อง
ฮะ
เป็นช่วงใกล้วาเลนไทน์จริงเปล่า
จริง
เออ เออ
อ๋อ
เอาตอบดีๆล่ะ
โอเคก็ใกล้วาเลนไทน์แล้ววันนี้วันที่
วันที่เจ็ด
เจ็ด
วันที่เจ็ด
อีกแค่เจ็ดวันอาทิตย์หน้าก็จะเป็นวันที่สิบสี่วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักแล้วครับผม
แล้วยังไงแล้วสองคนในอีกเจ็ดวันจะเป็นวันแห่งความรักเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือว่ามีแอบเตรียมอะไรกันไหมให้มอบให้กัน
มีไหมล่ะ
ฮะ
จะมีไหมล่ะ
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิบอกไได้ไง
อ่ะเธอมีไหมล่ะ
เซอร์ไพรส์มันต้องไม่บอก
เซอร์ไพรส์ไม่บอกคือหรือว่าเซอร์ไพรส์เลยไม่มีเลยอะไรมันมีสองอย่างนะมันมีสองอย่างนะ
เซอร์ เซอร์ไพรส์มันต้องไม่บอกพี่ผมจะไม่บอกอะไรเลยเพราะว่าพี่ๆอะชอบหลอกถามข้อมูลผมแล้วผมก็จะแบบเล็ดบ้างหลุดอะไรบ้างผมวันนี้ผมจะแบบไม่บอกอะไรแต่ว่าเดี๋ยวไปรอดูเอาวันที่สิบสี่
ก็ข้อมือพี่ก็ว่างๆอะไรอย่างเงี้
รอดู
เออ
ยเออก็แบบเนี่ยมันก็แบบไม่ได้ใส่อะไรมาสักพักแล้วไง
อืมกุญแจมือไหมล่ะ
นี่คืออ้อนขอเลยไหมลูก
อ๋อ
พี่พี่คือ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อ้อนขอเลยว่าเราเออ
อะไรนะครับ
ฮะ
ในโอกาสข้อมืออะไรอย่างนี้อยากได้อะไร
อะอยากได้อะไรอยากได้พูดมาเปรยๆสิเผื่อจะพิจารณา
โหพูดไปแล้วก็แบบว่าข้อมืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็แบบมันว่างอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้เดี๋ยวจะเก็บไว้พิจารณา
ได้ <laughs> แค่พิจารณา แล้วแล้วส่วนตัวเราอ่ะจะมีแบบว่ามีอะไรแอบเซอร์ไพรส์หรือว่าเธออยากได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยลองพูดสิ
ที่จริงที่จริงอ๋อตัวบิวกินใช่ไหม
อ่า
อ่ะเราอยากได้อะไร
เธออยากได้อะไรไหมลองลองลองพูดสิ
ผมเหรอ ผมไม่อยากได้อะไรผมผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากทุกวันนี้ผมแบบ ผมอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีมีมีทุกอย่างแบบที่ผมพอใจมากๆแล้วผมไม่อยากได้เลยเลย
นอกจาก
ใช้ชีวิตไปวัน
นอกจากนอกจาก
ความรักอะไรอย่างนี้อยากได้ไหม
นอกจาก
ๆฮะ
นอกจากอะไร
บิวกิ้น
นอกจาก การได้มาเจอทุกคน
อ๋
อ๋
เออเพราะว่า
อ
อ
เราแบบอยู่บ้านเฉยๆแล้วเราแบบ ว้าวุ่นอะไรอย่างเงี้ยชอบออกมาทำงานมาเจอแบบผู้คนอะไรอย่างเงี้ยเจอพีพีเจอพี่ๆนี่แหละฮะ
เป็นไงบ้างกับคำตอบคำตอบของน้องเป็นไงเมื่อกี้
ก็ เพราะเขาก็เป็นคนอย่างเงี้ยแหละครับผมเขาก็เป็นคนแบบว่าเออ
ฮะ ตอบดีๆนะ
ก็เป็นคนแบบ
อ่า
ไม่เขาก็น่ารักเออเขาก็เป็นคนน่ารักอย่างเงี้ยแหละครับผมก็จริงๆพี่ว่าของขวัญแบบจริงๆเราเราก็ให้กันตลอดตลอดอยู่แล้วครับผมก็ไม่ได้แบบ
อ่า แล้วไป ฮะ
specific ว่าเราจะต้องแบบเออให้อะไรกันทุกเทศกาลหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบทุกๆวันก็เราอยู่ด้วยกันเราก็ happy แล้วก็มีความสุขดีแล้วครับ
ตาม feel ตาม feel เนาะ
แต่ถ้ามีมันก็จะแบบมีความสุขเพิ่ม
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวจะเก็บไว้พิจารณา
แต่ว่าจะมีงานคู่กันไหมคะวันที่สิบสี่นอกจากจะแบบมีของขวัญกิมมิคให้กันเลยคะ
ก็ติดต่อมาได้นะฮะ
งาน
เออ
เออ
ตอนนี้ยังว่างเนาะวันที่สิบสี่ยังว่างอยู่เลยอะ
ไม่ไม่ที่จริงที่จริงเออ
ยังว่างอยู่เลยพี่แต่ว่าอุ้ยขอบคุณมากเลย เมลมาได้นะเราว่างว่างปะเนี่ยวันนั้นว่างปะ
ติดต่อได้
ว่างตอนแบบค่ำๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าผมว่างทั้งวันเลย
โอเคอ่ะให้ฝากถึง
ได้ต้องไปละ
ให้ฝากฝาก
งานนี้อ่ะฝากถึงงานนี้ว่าสามารถติดต่อตามได้ที่ไหนต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ได้หมด
ครับ
ได้ครับผมยังไงก็ฝากติดตามงานเอ่อติด Trend Fest นะครับผมของทาง
ติด TrendFest
Honda ด้วยนะครับก็จะเป็นที่ไหนจังหวัดไหนอะไรยังไงก็สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของทาง Honda ได้เลยครับ
ครับซึ่งก็มีหลายๆจังหวัดมากเลยเนาะหลายๆแบบหลายๆภาคเลยอะไรเงี้ยทั้งแบบภาคเหนือภาค
ครับ
ตะวันออกเฉียงเหนืออะไรมันโอ้มีภาคใต้โอ้โหเยอะแยะมากมาย
แล้วก็มีพี่ๆศิลปินคนอื่นด้วยครับ
ใช่ใช่ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามเอ่อติด Trend Fest ด้วยครับ
ฮะ เนอะพี่เนอะ
โอเคค่ะ
เนอะ
โอเคครับขอบคุณ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่พี่บิวกิ้นครับ
เนอะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เนาะ เออ